行ってみるคามิโคจิ ลูกคุยบุญสารกิมินะครับ เราจะไปตะลุยคามิโคจิกัน คามิโคจิเปรียบเสมือนประตูแห่งธรรมชาติ เทือกเขาเอลป์ แม่น้ำอาซากุสะ ภูเขาไฟยาเกะ บึงไทโช จุดแคมปิ้งที่ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ จุดหมายของนักเดินทางไม่ว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นหรือชาวต่างชาติ ธรรมชาติที่สวยตลอดทั้งปี แต่ไม่ได้เปิดให้เข้าชมตลอด ไปกันครับ คามิโคจิ ชุปปัสสึ
乗車券をお取りください。場内の案内表示に従ってご入
โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราจะไปคามิโคจิกันนะครับ ผมเอารถมาจอดที่ parking นะครับ คือสำหรับใครที่แบบว่าเช่ารถมาเที่ยวนะครับ หรือว่ามีรถส่วนตัวมาเนี่ยครับ เราสามารถมาจอดไว้ที่ parking ได้ parking มีเยอะมากนะครับ แต่ว่าจะมีเสียค่าบริการก็คืออ่าหนึ่งวันเจ็ดร้อยเยนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปที่ bus terminal กัน bus terminal ไปที่อุโมงค์ตรงนี้ ผมจะพยายามไปให้ทันรถบัสเที่ยวแรกนะครับ ก็คือตีห้า ตอนนี้ตีสี่สี่สิบห้าแล้ว ไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับ โอ้โห แถวยาวมาก เออยาวพี่ ต่อคิวซื้อตั๋วอยู่นะครับ คือสามารถซื้อได้สองช่องทางนะครับ คือช่องที่ผมต่อคิวอยู่ก็คืออ่าจ่ายเงินสดนะครับ อีกช่องหนึ่งคือสำหรับคนที่ใช้บัตรเครดิตนั่นเองนะครับ ตั๋วราคานะครับก็คือไปกลับนะครับผู้ใหญ่ สองพันแปดร้อย เยนนั่นเองนะครับ รอบตีห้านะครับ น่าจะทัน
お願いします。
โอ้กู
ろっぴゃくえんです。ひゃくえんありますか？
อ่า ないです。
ない。
<laughs> すいません。
ひゃくえん玉が切れてしまう。
สถานีรถบัสที่ผมมาจอดรถไว้แล้วก็เปลี่ยนเป็นขึ้นรถบัสไปคามิโคจินะครับ ซึ่งสถานีว่าสวันโตะนั่นเองนะครับ ที่นี่เที่ยวแรกเร็วที่สุดเลยก็คือตีห้านะครับ เที่ยวต่อไปก็คือหกโมง ตอนนี้ตีห้ากว่า ตีห้าสามสี่นาทีแล้ว ไม่รู้ทันหรือเปล่า ไปดูกัน สถานที่ก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูสวยจัง แค่ตรงนี้ผมก็ว่าสวยแล้วนะ ธรรมชาติตรงเนี้ย คือหมอกลงสวยมาก นี่นะครับ เราสามารถได้สองแบบ คือนั่งรถบัสด้วย แล้วก็ขึ้นแท็กซี่ก็ได้นะครับ ทันทันทันคนมาเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เรานั่งรอรถบัสหรือว่าแท็กซี่นั่นเองนะครับ คือสามารถขึ้นได้สองวิธีเลยนะนะครับ ขึ้นรถบัสแบบปกติก็ได้ หรือว่ามาแบบรถแท็กซี่ก็ได้นั่นเองเนาะ ดูแผนที่กันก่อน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ นักท่องเที่ยวมานะครับ จะต้องเข้าไปเช็คอินถ่ายรูปก็คือตรงนี้นะครับ เดินไม่ไกลเนาะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปให้ทั่วเลยนะครับ แต่ว่ามีก็คือห้ามให้อาหารสัตว์ถ้าเจอสัตว์ うわー、めっちゃ綺麗。ถึงสะพานกัปปะแล้วนะครับ ตอนนี้ยังช่วงเช้าอยู่นะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ร้านอาหารนะครับ ก็ยังไม่เปิดนะครับ น่าจะเปิดประมาณ เก้าโมง สิบโมงนั่นเองนะครับ ตอนนี้ไม่ถึงหกโมงเลยอ่ะ ตีห้า
คามิโคจินะครับแปลว่าที่ที่เทพเจ้าจะลงมาประทับนั่นเองนะครับแค่ชื่อก็อลังการแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่อลังการไปกว่านั้นนะครับก็คือวิวแล้วก็ธรรมชาติที่เราจะได้รับในการมาเที่ยวคามิโคจินั่นเองนะครับสะพานกัปปะหรือว่าในภาษาญี่ปุ่นที่เรียกว่ากัปปะบาชิถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็ได้พังไปตามกาลเวลานะครับแล้วก็ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เรียกว่าสะพานกัปปะนะครับในสมัยก่อนจะยังไม่มีสะพานในการข้ามแม่น้ำนะครับผู้คนจะต้องเอาสิ่งของวางไว้บนหัวแล้วก็เดินข้ามแม่น้ำนั่นเองนะครับก็เลยมีลักษณะคล้ายกับกัปปะนะครับที่มีจานวางอยู่บนหัวก็เลยเรียกว่าสะพานกัปปะนั่นเองนะครับ
สำหรับใครที่พอมีเวลานะครับ ผมก็แนะนำให้นอนหนึ่งคืนนะครับ จะได้สัมผัสบรรยากาศที่คามิโกจิอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ ก็วิธีเข้าพักนะครับ เข้าพักได้สองแบบนะครับ แบบแรกที่เราเห็นตอนนี้นะครับ คือเข้าพักแบบแคมปิ้งนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ การเข้าพักแบบรีสอร์ทเป็นบ้านพักหรือว่าเป็นโรงแรมนั่นเองนะครับ แต่ว่าการเข้าพักแบบแคมปิ้งนี้นะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบธรรมชาตินะครับ แต่ว่าการเข้าพักแบบแคมปิ้งนะครับ เราจะต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะว่าคามิโกจิอยู่ในธรรมชาตินะครับ จะต้องมีสัตว์ออกมาอย่างเช่นลิงหรือว่าหมีนั่นเองนะครับ ที่สำคัญคือหมีนะครับ ส่งเสียงดังเวลาเจอหมีไม่วิ่งหนีนะครับ ต้องค่อยๆถอยออกมา หรือว่าการที่เราจะแคมปิ้งนะครับ เราห้ามทำบาร์บีคิวหรือว่าห้ามทำเกี่ยวกับแนวปิ้งย่างนั่นเองนะครับ แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเราอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ต้องปฏิบัติช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ แต่การแคมปิ้งเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยนะครับ ดูอย่างธรรมชาติตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ มีทะเลหมอกกับภูเขาหิมะทางด้านหลังนะครับ
ดูมือผมตอนนี้นะครับ อากาศประมาณ สี่ห้า องศานะครับ เย็นมากๆ เหมือนเข้าฤดูหนาวใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วนะครับ ฟ้าเปิดแล้วนะครับ สวยมาก ดูตรงนี้นะครับ สวยมาก
คามิโกจินะครับ อยู่ในอุทยานแห่งชาติจูบูซันกากุ มีแม่น้ำอาซากุสะไหลผ่านตลอด สิบห้า กิโลเมตรเลยนะครับ และเราสามารถมองเห็นเทือกเขาเอลป์ตอนเหนือของญี่ปุ่นได้ด้วยนะครับ และยิ่งถ้ามาช่วงปลายเดือนสี่แล้วก็ต้นเดือนห้าแบบนี้นะครับ บางวันนี้โหหนาวได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าชอบแนวธรรมชาติสีเขียวนะครับ ให้มาหลังจากเดือนหกเป็นต้นไปนะครับ
แดดเริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มแบบ มีความหวัง จะได้อุ่นขึ้นบ้าง เพราะว่าเย็นมากๆเลยนะครับ
เดินข้ามไปฝั่ง บึงดากุซาวะกันนะครับโอ้โหสวยมาก อันนี้ กำลังเดินข้ามสะพานกัปปะนะครับ ถ้าเรามาคามิโกจินะครับ เราต้องไปให้ครบทั้งประมาณมันจะมีอยู่ประมาณเจ็ดจุดเช็คอินนะครับ
คามิโคจินะครับจะปิดบริการในช่วงฤดูหนาวก็จริงนะครับ แต่ว่าการปิดนี้นะครับอุทยานไม่ได้ปิดนะครับ จะปิดเฉพาะการให้บริการต่างๆนะครับ อย่างเช่นรถรับส่งโรงแรมแล้วก็ร้านค้าต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าชมในช่วงฤดูหนาวได้นะครับ แต่ว่าเราต้องทำการขออนุญาตก่อน แล้วก็ต้องมีการเตรียมตัวปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ เพราะว่าฤดูหนาวนี้นะครับหิมะจะตกหนักมากๆเลยนะครับ การเดินทางเราจะต้องเดินทางเท้าตะลุยผ่านหิมะเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นการเดินทางที่ลำบากแล้วก็อันตรายมากๆเลยนะครับ เราจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยนะครับ และในช่วงเวลาปกตินะครับ เราจะไม่สามารถนำรถยนต์ส่วนตัวขึ้นมาบนอุทยานได้นะครับ เราจะต้องต่อรถบัสขึ้นมานั่นเองนะครับ
นี่นะครับ จากที่ผมดูในแผนที่นะครับ ก็คือ จะใช้เวลาเดินประมาณ สิบ นาทีนะครับ ถ้าเราก็เดินแผนที่นะครับ นี่ตรงนี้เห็นไหมผมเดินมาจากหมายเลขแปดนะครับ เดินนี้ แล้วก็เดินเข้าไปทางนี้นั่นเอง เดินทางเท้าเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอป้ายตลอดเลยนะครับ ว่าให้ระวังนะครับ ว่า มีหมีนะนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ เมษาวันที่สามสิบนะครับ มีหมีออกมาในช่วงเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ ที่มาเที่ยวคามิโกจินะครับ ก็จะเห็นว่า คนญี่ปุ่นเขามีการติดกระดิ่งนะครับ กริ๊ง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 นะครับ จะได้ยินเสียงมันกระดิ่งนะครับ นั่นแหละนะครับ คือช่วยให้แบบว่า หมีอะ ได้ยินเสียงที่มันแบบเสียงดังนะครับ มันก็จะไม่เข้ามาวุ่นวายนั่นเอง ชอบมากอะการเดินป่าแบบนี้นะครับ เดินเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่ามี คุมาเบรุนะครับ ก็คือกระดิ่ง เมื่อเวลาเราเจอหมีนะครับ เราก็ สั่นกระดิ่ง ถ้าเราดูจากธรรมชาติที่นี่นะครับ ก็ไม่แปลกเนาะว่าจะมีสัตว์ออกมานะครับ เพราะว่ามันอยู่ในธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ เขาพยายามแบบว่า อยู่กับธรรมชาตินะครับ ไม่ไปทำลาย
บึงแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าตาเกสวะ ก็จะเดินไม่ไกลจากสะพานกัปปะนะครับ background ด้านหลังของบึงนะครับก็จะเป็นภูเขาที่มีชื่อว่าหลบเปียกุ หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือภูเขาหกร้อยนั่นเองครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปฝั่งบึง ไทโชะกับบึงทาชิโร่นั่นเองนะครับ จะอันนี้จะเดินไกลหน่อยนะครับ จะใช้ระยะเวลาในการเดินอ่ะ ที่กดดูแมปนะครับ ก็คือ ที่แรกที่จะถึงก่อนนะครับ ก็คือบึง ทาชิโร่นะครับ ก็คือใช้เวลาเดิน ห้าสิบสาม นาที เกือบชั่วโมง อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับ คือ ก่อนที่เราจะเข้าไปให้เรา สั่นกระดิ่งก่อนนะครับ ข้างในมันค่อนข้างที่จะเงียบ ห้าสิบ นาที ประมาณ ห้าสิบ นาทีเออยาเบ เมจะโถย ห้าสิบ นาที โอ้โห จริงปะเนี่ย ห้าสิบ นาทีจริงปะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับ ว่าจะ ห้าสิบ นาทีจริงหรือเปล่า เดินกลับออกมาจากบึงเมื่อกี้นะครับผม ฝั่งนี้ฟ้าเปิดแล้วนะครับ เมื่อเช้านี่ยังไม่เปิดเลย สวยมากนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยไม่แพ้ฝั่งสะพานกัปปะนะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้สะพานกัปปะนะครับ อยู่นี่ นี่นะครับ นี่ตรงนี้นี่สะพานกัปปะ แล้วก็หันมาอีกฝั่งนึง โอ้โห สวยมาก เมจคิเดะ ทาโชกับจุดชมวิวทาชิโร่นั่นเองนะครับ แต่ดู ด้านหลังผมดิ สวยมาก แต่น้ำแบบเป็นสีเขียวมรกตเลยอะ สวยมาก เส้นทางระหว่างเดินไปยังจุดชมวิวต่างๆนะครับ หรือว่ารอบคามิโคจินะครับ ก็เดินไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำเส้นทางไว้ให้เราแบบเดินสะดวกไปแล้วนะครับ จากสะพานกัปปะนะครับ เห็นไหมกัปปะ บาชินะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ มาถึงจุดนี้นะ ตรงนี้ยังไม่ถึงจุดชมวิวที่ผมจะไปนะครับ นี่นะครับ สองที่เลยนะครับ จุดชมวิวที่ผมจะไปนะครับ ที่แรกที่จะถึงก่อนนะครับ ก็คือ นี่ ทาชิโร่อิเกะ นะครับ บึงน้ำหรือว่าบ่อน้ำทาชิโร่นะครับ อีกที่นึงนะครับ เรียกว่า ไทโชอิเกะนั่นเองนะครับ ก็ระยะทางอันนี้ก็คือ หนึ่งจุดสี่ กิโล อันนี้ สองจุดสี่ กิโลนะครับ ก็ถามว่าไกลไหมก็ไกลนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไกลมาก เดินออกกำลังกายชิวๆ ผมว่าเพลินดีนะครับ เพราะว่า สวยจริงๆเลยธรรมชาติอะสวยมาก ก็ที่เพื่อนๆกำลังเห็นนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเขาทำแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ที่มีอ่ะ สะพานเรียกว่าอะไรทางเดินไม้แบบนี้นะครับ ก็คืออันในช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ฝนจะตกน้ำมันก็จะขังนะครับ บางทีมันก็เดินยากก็เลยต้องมีเหมือนเมื่อกี้นะครับ ช่วยให้แบบนักท่องเที่ยวอะ เดินได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ระหว่างที่เราเดินเชื่อมไปถึงจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ ก็จะ มีบอกอธิบายแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับตรงนี้ ไปทางซ้ายก่อนนะครับ ไปน้ำตก ไม่ไม่ใช่น้ำตก บ่อน้ำทาชิโร่นั่นเอง ทางซ้าย โอ้โห めっちゃ綺麗เรียกว่าบึงนะครับ บึง ทาชิโร่นั่นเอง อีกที่หนึ่งนะครับ อันนั้นก็เป็นบึงใหญ่เลยนะครับ ตรงนั้นก็คือ ไทโช นี่ถึงแล้ว โหเดินมาไกลมาก
บึงทาชิโร่เป็นบึงน้ำเล็กๆนะครับ แต่ว่าเมื่อมีแสงอาทิตย์กระทบลงมาสู่น้ำนะครับ มันก็จะให้อารมณ์เหมือนระยิบระยับอยู่นะครับ ซึ่งสวยมากๆเลยนะครับ และยิ่งถ้ามาคามิโคจิในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ เข้ากับสีบรรยากาศของน้ำมากๆเลยนะครับ
เกิดจากเมื่อฝนตกลงมานะครับ แล้วก็ไหลน้ำมันก็จะไหลมาตามทาง slope ก็จะมาทางใต้ดินด้วยนะครับ แล้วก็จะมาเป็นบึงที่นี่นั่นเองนะครับแล้ว ขอบ้างนะ อ๋อ ในที่สุด ก็ถึงแล้ว ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ ดีมากๆเลย
บึงไทโชนะครับ เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟยาเกะเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ธรรมชาติก็ได้ทำให้มันสวยงามแบบนี้นั่นเองนะครับ
ครับก็ง่ายมากนะครับ เราเดินออกมาจากสะพานกัปปะนะครับ ก็จะถึงตรงที่ bus terminal แล้วนะครับ ใกล้มากเลย ก็จะมีรถบัสจากที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่น คนที่มาจากโตเกียวก็มีนะครับ หรือว่ามาจากชินจูกุเนี่ยก็จะมีรถบัสที่มาถึงนี่โดยตรงเลยนะครับ รถบัสมาพอดีเลยครับที่เขียนว่าสะพานครับ คุกอะここ大丈夫ですか？あの、ソワンドの、そうです。あ、はい。はい。
すいません、えっと、満席になりましたので、えっと、
あー、はい。
ขากลับก็ไม่ยากนะครับ เราก็มาขึ้นรถบัสตรงที่จุดเดิมนะครับ
はい。
แต่ว่าสำหรับใครที่มาทีหลังนะครับ อย่างเช่นผมเนี้ยก็ต้องนั่ง เบาะตรงกลางหรือว่าเบาะเสริมนั่นเองนะครับ
คือที่นั่งเขาฟิกไว้
เพราะว่า
จะมีที่นั่งเขาฟิกไว้นะครับ
จะให้คนที่มานั่งรอคิวเข้าไปนั่งเบาะปกติก่อนนั่นเอง
ก็เลยต้อง ข้างๆ
多くのお客様にご利用いただくことになります。
ที่ เดินไปมา ถึงแล้ว โอ้เยี่ยมมากนี่นะครับ จุดที่ผมซื้อตั๋วเมื่อเช้านะครับ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไว้ผมด้วยนะครับ ด้วยการกดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับ และสามารถเข้าไปติดตามที่เพจของผมได้เลยนะครับ จะอัปเดตเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จากมาตาเนี่ย บ๊ายบาย